อ่ะ พาท่านผู้ชมมาดู ความวุ่นวาย ของหน้างาน คันนี้เขาจะไปไหนของคุณปู่เนี่ยเขาจะไปไหนของเขา คุณปู่ โอ้360เลยนะ โอ้ เสียงลั่นแท้เสียง เกียร์10ออก4นะคันนี้ แต่เป็น เกียร์ถอยนี่เป็นแต่เฟืองอันนี้เป็น741นะ ฮะ4 นิ้วครึ่ง โอ้สวยนะ ชอบตรงที่มันมีหยักคิ้วเนี่ยแหละท่านผู้ชม คันนี้นี่เปลี่ยนมาหมดแล้วนะ ไม่มีอะไรเดิม มีแค่หัว เอามาดูจังหวะ ถอยเสียบเอาตัวลูกนะ เอานี้ขึ้นเปล่า
ไม่ต่อ รถน้ำเดียว
อ๋อยกน้ำเดียว
ยัง
ยัง
ให้มันชนนะ
มาอีก ให้ตรงๆเลยดิ มา ว้าวว้าวว้าว อ๋อนี่ เขาเดินอย่างนี้ไว้แล้วเราว่าทำไมอยู่ดี หา4 นิ้วครึ่งไม่อยากได้ใหญ่จัด เท่าไหร่นะเฮียซื้อเท่าไหร่ ปลายเนี่ย
4,800
4,800แล้ว
4 นิ้วครึ่งเลย
โอ้ ถ้าเอาคู่นึงเท่าไหร่ปะนี่ เปียะ
ดูน้ำเห็นไหมน่ะหยดเลยน่ะ ลงน้ำอย่างเดียว ไม่ต่อ น้ำออกหมด
เป็นช่วงล่าง ZM8 น็อตเนาะ โอ้หลังเครื่องมือนี่ต้องใหญ่จัดแบบนี้เลย ลูกกับแม่สีเดียวกันเลย ใหญ่จัด สองคานยาว6 เมตร 20อ้าวไหนว่าไม่เอาเข้า คันนี้จูนโดยช่างเอมาเลย
ไม่ต่อสายไม่ถึงอีก ไม่ตึงอ่ะ
เป็นไงบอกแล้วไม่เชื่อ
ไม่ตึงที่นี่ต่อสามเหลี่ยม ต่อแป๊บมาใกล้ๆเลยสายมันตึงจัด โอ้เป็นที่อะไรวะเนี่ย
ไม่เข้า
ชอบเป็นเงี้ย ตัวเนี้ยถึงเหนื่อย
<laughs> ใส่ไม่ดีน้ำมันพุ่งได้นะ โอ้โอ้เป็นไรหนู อืม อืม
เฮ้ยมันแข็งเนี่ย ไม่วะ
ไม่รู้เอาแต่ก่อนเฮียทำไงอ่ะ
มันก็เข้าหัวเลยแหละ
เข้าปัว
นี่มันง่าย มันเข้าโป๊ะเดียวเข้าแล้วเนี่ย
โป๊ะ
แต่นั้นเนี่ยมันชอบเป็นเนี่ย